มาพบกันใหม่อีกเช่นเคยนะคะ เจอกับน้องบุตรอีกเช่นเคยนะคะ ขอบคุณพี่น้องนะคะที่กดติดตามแล้วก็กดชอบนะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ ท่องทุกวันนะคะ ฟินแลนด์ ภาษา finnish นะคะ หรือที่อยู่ประเทศฟินแลนด์ไม่ได้ยากมากมายนะคะ ขึ้นอยู่ว่าคุณท่องทุกวันนะ หลายคน plan มาอยากจะมาเที่ยวมาเยี่ยมญาติ หรืออาจจะมาหาแฟน หรือเราจะมาทำงานในต่างประเทศนะคะ คำเบื้องต้นเป็นคำที่สำคัญนะ อย่ามองข้ามไปนะคะ โอเค ข้ามไปเลยเนาะ เอาได้หรือยัง มาหรือยัง โอเค มันทำไมสไลด์เป็นแบบนี้นะคะ มันก็จะอยู่ทำนองนี้นะ คำแรก เดี๋ยวจะคลิกให้ดูเลยตรงนี้นะ Perhe a family นะคะ ทุกคนคิดว่าพี่น้องได้ภาษาอังกฤษกันเยอะอยู่แล้วนะคะ Perhe family นะคะ ก็คือครอบครัวคน คำถัดไปก็คือ äiti a mom แม่นะคะ Äiti äiti ตัวนี้จะเป็นตัวเขาเรียกว่าแอนะคะ Äiti นะคะ พูดค่ะ พูดด้วยไปเลยเนาะ Isä a dad นะคะ a dad isä หรือภาษาแบบว่าบ้านๆ เราก็จะเขียนว่า isi isi isä นะคะ ก็คือพ่อเนาะ Sisko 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 a sister นะคะ ก็คือเป็นพี่สาวหรือน้องสาว ถ้าเป็นพี่สาวก็ isosisko ถ้าเป็นน้องสาวก็จะเป็น pikkusisko นะคะ คำถัดมาก็จะเป็น veli a brother นะคะ ก็คือพี่ชายหรือน้องชายนะคะ Veli นี่ก็จะมีสองแบบเนาะ pikkuveli กับ isoveli เหมือนกับ pikkusisko กับ isosisko pikkusisko นะคะ ก็คือพี่สาวหรือน้องสาว จำกันไปเลยนะคะพี่น้อง เอาคำถัดมาก็จะเป็น mummi a granny ก็คือคุณยายนะ ยายเรานั่นเอง โอเค คลิกไปอีกแล้วนึงเนาะ สบาทำคลิปอย่างไงนี่ คลิปไม่ออกมา โอเค ถัดมาเลยนะคะ ก็จะเป็น isoisä นะคะ Isoisä a granddad นะคะ ก็คือคุณปู่นะ คำถัดมาก็จะเป็น Hei, minä olen Budi อยู่ที่ประเทศฟินแลนด์ พี่น้องทุกคนจะเรียกเนาะ คนฟิน บางคนพูดภาษา คนแบบว่าจะเรียกสบาไม่ค่อยชัด ก็เลยเรียกว่า Budi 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 รู้ไหมคะ Budi นะคะ ที่อยู่ที่ประเทศฟินแลนด์เขาจะเรียกว่า ความหมายมันคือกัญชานะคะ อันนี้เป็นคำที่แบบว่า คำเสริมนิดนึง Budi Budi บางคนถามว่าเธอมี budi ไหม เออ บางคนจะคิดว่า เออ เธอมีกัญชาหรือเปล่า อะไรแบบนี้เนาะ เป็นคำเพิ่มเติมนะคะ Hei, minä olen Budi. Hi, I'm Budi นะคะ สวัสดี ฉันชื่อบูดีนะคะ หรือบุษบานะคะ Minä olen 36-vuotias. I'm 36 นะคะ ก็คือฉันอายุ 36 ปี สมมุตินะคะ ตัวต่อไปก็จะเป็น Hei hello hei hei นะคะ คือสวัสดีเหมือนกันนะคะ เป็นคำๆ แบบว่า hei นี่นะคะ ถ้าจะเป็นแบบว่าคำที่แบบว่าเป็นทางการหน่อยก็จะเป็นแบบ Päivää, hyvää huomenta, hyvää iltaa แบบนี้เราค่อยเอามัน คลิปน้องบุตรก็จะมีถัดๆ ไปอยู่นะคะ คำถัดมาก็คือ Tämä on minun äitini. This is my mom นะคะ ก็คือนี่คือแม่ของฉันนะคะ Tämä นี่ นี่ this is นะคะ นี่ on is minun my äitini นี่เขาจะเขียนว่าแบบ my ของมันจะเป็น minun นะคะ Minun äitini, sinun äitisi แบบนี้นะคะ Tämä on minun äitini. โอเค ที่คำถัดไปเลยนะคะ เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลา Minun nimeni on, my name is นะคะ ฉันชื่อ ฉันชื่อ ถ้าบางคนถาม อ้าว Kuka sinä olet? คุณคือใคร คุณก็บอกชื่อคุณเลยว่า Minun nimeni on นะคะ my name is นะคะ Minun on my นะคะ Minun my ฉัน ของฉัน Nimi a name ก็คือชื่อ on ก็คือ is นะคะ คือ เป็นอยู่คือนั่นแหละ ภาษาบ้านเรา Minä olen I am นะคะ Minä olen ฉันคือ Minä ก็คือ I นะคะ Hän on tytöstä, she is ก็คือ hän on ในกรณีนี้นี่ใช้เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้ นี่ในกรณีเป็นผู้หญิงเนาะ Hän she นะคะ Hän she. Hän on pojasta นี่ก็คือวงเล็บเนาะ pojasta ก็คือผู้ชายนะคะ กล่าวถึงเป็นผู้ชายก็จะเป็น he is ใช่ไหม ถ้าเป็นผู้ชาย he นะคะ Hän on เขาคือผู้ชาย ผู้ชายคนนั้นคืออะไรแบบนี้นะ Hän ก็ he คำนี้น่าจะพิมพ์ผิดนะ มันจะเป็น minun kissani my cat ตัวนี้จะเป็นตัว U นะคะ ขออภัยค่ะ I'm so sorry, I little mistakes for this word นะคะ Minun นะคะ ตัวนี้ U M E N U N นะคะ Minun kissani my cat แมวของฉันนะคะ แล้วคำถัดมาก็ ja ja ก็คือ and ก็คือ ja และนะคะ โอเคเนาะ Kiva tavata นะคะ Nice to meet you.
ยินดีที่ได้รู้จัก ดีใจที่ได้รู้จัก Kiva on ก็คือ kiva näin ดี Mitä kuuluu? How are you นะคะ Mitä kuuluu? คุณสบายดีไหม Sinä on you. Sinä คุณ Sinä คือคุณนะคะ โอเค คำนี้ก็คือ Minulle kuuluu hyvää, kiitos นะคะ Minulle kuuluu hyvää, kiitos นะคะ I'm fine, thank you นะคะ ก็คือฉันสบายดี ขอบคุณมาก อันนี้คำนี้เป็นคำเสริมแบบว่ามั่วๆมานะคะ Rotta a rat. Rotta ก็คือหนูเนาะ หนู Ystävä, a friend. Ystävä ystävä นะคะ ก็คือนี่ตัว ä นะ อันตัวนี้คือ R ภาษาฟินแลนด์ R ตัวนี้ ä ystävä a friend ภาษาฟินแลนด์ก็ ABC ภาษา English อังกฤษก็คือ ABC ใช่ไหมคะ มันจะแตกต่างกันนิดนึง Sinä olet, you are คุณคือนะคะ โอเคเนาะ อ้าว ใกล้จะจบกันแล้ว โอ้ รู้สึกว่าสไลด์น้องบุษบาจะแบบว่ามั่วๆเมี่ยๆไปนิดนึง ขออภัยพี่น้องนะคะ Minun paras ystäväni, my best friend นะคะ นะคะ เพื่อนของฉัน เพื่อนที่ดีของฉันนะคะ เพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน Mikä sinun nimesi on? What is your name? นะคะ คุณชื่ออะไร Sinun, your. Minä en ole, I'm not นะคะ ฉันไม่ใช่เนาะ ขอบคุณมากเลยนะคะ พี่น้องที่ติดตามนะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ทุกๆคำที่คุณเรียนหรือก็ฝึกพูดแล้วก็เขียนนะคะ อย่าลืมจดนะคะ จด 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 หลายคนอยากจะมานะ อย่าคิดว่านะ อย่าเพิ่งไปเรียนที่คำพยากรณ์เลยนะคะ คำต่างๆ เบื้องต้นนี้รู้ไว้ดีมากที่สุดเลยนะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ